สวัสดีครับ อัปเดตเส้นทางฝนและลักษณะอากาศในช่วงเย็นค่ำกันอีกวันนะครับพี่น้องในวันนี้ เป็นช่วงระยะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะฮะ สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงเย็นในวันนี้ไปจนถึง ห้าโมงเย็นในวันพรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากภาพที่พี่น้องเห็นนะก็เป็นแนวการพัดของกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะ เย็นค่ำวันนี้ไปจนถึงพรุ่งนี้เช้านะฮะพัดยกนะฮะพี่น้องพัดยกปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนนะฮะเพราะว่ามันมีหย่อมอยู่ข้างบนภาคเหนือนะครับ แต่พัดเป็นทิศตะวันตกนะฮะตรงๆนะฮะปลายลมหักลงผ่านพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ด้วยสปีดลมที่มีกำลังปานกลางนะครับ ซึ่งทางลมแบบนี้นั่นก็เพราะอะไรครับพี่น้องเรารู้ดีกันอยู่แล้วครับมีลิ่มความกดอากาศสูงแทรกขึ้นมาไม่เลิกไม่ลานั่นเองครับ และทั้งนี้บางส่วนของมวลอากาศเย็นก็ลงมาปกคลุมด้วยวันนี้ วันนี้พรุ่งนี้นะครับลงมาปกคลุมพื้นที่อีสานด้วยเห็นไหมครับตามพื้นสเกลสีเหลืองตามภาพนี้ ในขณะที่ตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะฮะสายลมมรสุมหรือสายลมระดับล่างที่พัดปกคลุมทางตอนบนของไทยเรา ในทุกภาคอ่อนกำลังลงนะครับพี่น้องอ่อนกำลังลงโดยทั่วไปเห็นไหมครับ ทิศทางของลมมรสุมก็ตามลูกศรสีแดงที่พี่น้องเห็นอยู่นั่นแหละครับ โดยในภาพถัดไปเป็นแนวการพัดของกระแสลมระดับบนนะฮะพัดเป็นทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ ปกคลุมพื้นที่ทางตอนบนของไทยเรานะฮะโดยทั้งนี้เขาก็ไหลเข้าไปหาลมไซโคลนิก ที่มันหมุนนิดๆนะฮะอยู่บริเวณอ่าวมัตตบัน และก็พัดเป็นทิศตะวันตกนะฮะปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ตอนบนในขณะที่ลมระดับบนที่พัดปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนั้นอ่อนโดยทั่วไปตามลูกศรสีเหลืองนะฮะ ดังนั้นนะครับเมื่อการเคลื่อนของมวลอากาศและทรงการพัดของลมคู่ขนานสองระดับที่กำหนดทิศทางสภาวะอากาศในประเทศไทยของเรานะฮะ เป็นลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ ตั้งแต่เย็นนี้ไปถึงเย็นพรุ่งนี้นะพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก ภาคใต้ตอนบนนะฮะโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกนะฮะทุกๆภาคเนี่ยครับยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับพี่น้อง จากอิทธิพลของกระแสลมทั้งสองระดับนั่นเอง ในขณะที่พื้นที่ภาคอีสานและภาคใต้ตอนกลางลงไปถึงตอนล่างนะฮะ ฝนจะลดลงโดยทั่วไปนะครับในวันนี้พรุ่งนี้นะครับก็เพราะเหตุเพราะว่าลิ่มความกดอากาศสูงเข้าปกคลุมนั่นเองครับ โดยจากแบบจำลองลักษณะอากาศที่สำคัญแสดงแนวโน้มการยกตัวของไอน้ำความชื้นนะฮะ ไอน้ำความชื้นที่ถูกกระแสอากาศดันขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศนั้นนะฮะก็คาดหมายในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงเย็นในวันนี้นะครับ ไปจนถึง ห้าโมงเย็นของวันพรุ่งนี้วันที่ หก กรกฎาคม พื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูน ลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์ ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งในบริเวณจังหวัด เลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนะฮะ นี้ก็ตกได้บางแห่งนครพนม แล้วก็ไปขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ก็ฝนไม่มากนะครับพี่น้องภาคอีสานฝนลดลงโดยทั่วไปฮะจากการถูกตัดสลายความชื้น ไปดูพื้นที่ภาคกลางบ้างฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรี ราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยรอบๆนะครับ สำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ตกได้บางแห่งนะฮะบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราและจังหวัดตราด โดยในพื้นที่ภาคใต้ของเราก็จะมีฝนร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองและก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีในบางส่วนบางแห่งนะครับบางอำเภอ ในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวงพงสาลีบ่อแก้ว หลวงน้ำทาอุดมไซไซยบุรีหลวงพระบางเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บ่อลิคำไซ ไปดูคลื่นลมนะครับพี่น้องคลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และก็ฝั่งอันดามันตอนล่างนะครับคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรสวัสดีครับ